ประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะ วันนี้ก็มองประเด็นในเรื่องของ แถลงการจากประธานเฟดในเรื่องของนโยบายการเงินรอบครึ่งปีต่อคณะกรรมการบริหารการเงินสภาผู้แทนราษฎร แล้วก็ในส่วนของวุฒิสภาในช่วงวันพุธแล้วก็วันพฤหัสนี้เนี่ยก็ดูเหมือนจะกลับมาเป็นประเด็นที่ทำให้นักลงทุนส่วนหนึ่งเนี่ยยังชะลอการ เข้าเก็งกำไรในส่วนของตลาดหุ้นเอง ตลาดสินค้าโภคภัณฑ์รวมถึงในส่วนของตลาดเงิน แต่ว่าถ้าดูในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจ ทั้งจากฝั่งสหรัฐแล้วก็จีนที่ออกมาค่อนข้างผันผวนไร้ทิศทางเองเนี่ยก็ยังทำให้ ตอบได้ยากในเรื่องของทิศทางการดำเนินนโยบายในเรื่องของการผ่อนคลายทางการเงินของเฟดว่าจะ ส่งสัญญาณเช่นเดียวกับรอบล่าสุดที่ เปิดโอกาสในการที่จะคงนโยบายทางการเงินต่อไป โดยทั้งนี้เนี่ยในส่วนของตัวเลขในฝั่งสหรัฐเองเนี่ยล่าสุดเมื่อคืนมีการรายงานในส่วนตัวเลข ยอดค้าปลีกเดือนมิถุนายนที่ต่ำกว่าคาดว่าตัวเลข ในส่วนของการขยายตัวของภาคการผลิตในรัฐนิวยอร์กปรับตัวเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกับตัวเลขในส่วนของสินค้าคงคลังภาคธุรกิจที่เพิ่มขึ้นเล็กน้อยทำให้นักลงทุนก็ยังรอ สัญญาณในเรื่องของการ ดำเนินมาตรการ QE จากในส่วนของแถลงการของประธานเฟดที่จะเกิดขึ้น ขณะที่ในส่วนของราคาน้ำมันเองเนี่ยถ้ามองแล้วแม้ว่าดูการเคลื่อนไหวอาจจะออกไปในทางไซด์เวย์แต่ว่ากรอบ ทิศทางหลักเนี่ยยังอยู่ในทางขึ้น โดยยังได้รับแรงหนุนจากในส่วนของคาดการตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบประจำสัปดาห์ของสหรัฐที่ คาดว่าจะรายงานออกมาในทิศทางที่ปรับตัวลดลงกว่า 1.87 ล้านบาร์เรล หลังจากที่ 2 สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีการรายงานตัวเลขปรับตัวลดลงรวมกันกว่า 20 ล้านบาร์เรล ขณะที่ในส่วนของ Goldman Sachs เองล่าสุดเนี่ยได้ออกมาคาดการณ์ในเรื่องของทิศทางราคาน้ำมันดิบเบรนท์ในครึ่งปีหลัง ซึ่งมองว่ายังมีอัพไซด์ค่อนข้าง มากโดยมองในเรื่องของ แนวโน้มผลผลิตน้ำมันของประเทศในกลุ่มโอเปกโดยเฉพาะในส่วนของลิเบีย อิรัก แล้วก็ไนจีเรียที่มีแนวโน้มจะปรับตัวลดลง แล้วก็ความเสี่ยงทางการเมือง ในภูมิภาคตะวันออกกลางเองอาจจะส่งผลกระทบต่ออุปทานน้ำมันก็เข้ามาเป็นแรงหนุนต่อทิศทางของราคาน้ำมันในช่วงสั้นๆ นอกจากนี้เนี่ยในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งยูโรโซนไม่ว่าจะเป็นตัวเลขเงินเฟ้อ ตัวเลขดุลการค้ารวมถึงแนวโน้มเศรษฐกิจที่จะมีการรายงานออกมาในวันนี้ถ้าหากว่าออกมาค่อนข้างสดใสก็มองว่ายังเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ ช่วยจำกัดดาวไซด์ ของราคาน้ำมันดิบเบรนท์ไว้ได้ส่วนหนึ่งก่อนที่จะมีการรายงานในส่วนของตัวเลขในภาคที่อยู่อาศัยแล้วก็ผลผลิตในภาคอุตสาหกรรมรวมถึงตัวเลขเงินเฟ้อจากฝั่งสหรัฐในคืนนี้ ฉะนั้นเนี่ยมองในส่วนของ BRQ13 แนวโน้มน่าจะเคลื่อนไหว ในลักษณะไซด์เวย์แต่ก็ยังมีลุ้นว่าจะผ่านระดับ 3,400 บาทขึ้นไปได้ในวันถัดๆไป ดังนั้นถ้ามีจังหวะที่ย่อตัวลงมาระหว่างวันยังเปิดโอกาสในการเข้าไปลองได้โดยพิจารณาปิดสถานะตัดขาดทุนถ้าหากว่าปรับตัวลงต่ำกว่าระดับ 3,310 บาท โดยมองในส่วนของราคาน้ำมันดิบเบรนท์วันนี้เนี่ยยังมีดาวไซด์ที่จำกัดบริเวณ 107 ถึง 107.5 เหรียญต่อบาร์เรล ส่วน Set 50 Index Future เองเนี่ยวันนี้ยังมองการเคลื่อนไหว มีความผันผวนค่อนข้างสูง โดยถ้าดูในส่วนของสัญญาณทางเทคนิค เริ่มเห็นเครื่องมือในกราฟราย 120 นาทีเนี่ยส่งสัญญาณชะลอ ของสัญญาณซื้อออกมา แต่ว่าถ้าดูแล้วก็ยังลุ้นในเรื่องของผลประกอบการของ กลุ่มธนาคารพาณิชย์ในไตรมาส 2 รวมถึงในส่วนของแรงขายของนักลงทุนต่างชาติที่ ยังชะลอลงในช่วงนี้ แต่ว่าอาจจะต้องจับตาในส่วนของแรงขายของนักลงทุนสถาบันที่มีการขายออกมาในส่วนของตลาดหุ้นประมาณ 4,400 กว่าล้านบาทเมื่อวานนี้ แล้วก็ ขายในตัว Set 50 Index Future ประมาณ 1,350 สัญญา แต่ว่าในช่วง 4 วันทำการเนี่ยมีการขายออกมากว่า 4,538 สัญญา โดยมองในส่วนของ การเคลื่อนไหวถ้ายังยืนเหนือระดับ 980 จุดได้ในส่วนของ S50U13 ก็มีโอกาสไปต่อที่ระดับ 994 จุด แต่ถ้าหลุดลงมาก็มีโอกาสค่อนข้างมากที่จะลงต่อไปทดสอบระดับ 974 แล้วก็ 966 จุด ดังนั้นสถานะลอง S50U13 ถ้ายังเห็นราคายืนเหนือระดับ 980 จุดได้ก็ยังให้เก็งกำไรในฝั่งรองได้ต่อ แต่ถ้าหลุดลงมาอาจจะกลับมา trading short ได้ ส่วน Gold Future เองเนี่ยมองแนวโน้มน่าจะแกว่งตัวอยู่ในกรอบ sideway ทั้งนี้เนี่ยยังคงต้องจับตาดูในส่วนของตัวเลขเงินเฟ้อในยุโรป แล้วก็ในส่วนของนโยบายทางการเงิน จากเฟด แต่ก็มองทิศทางการเคลื่อนไหวในช่วงนี้เนี่ยกรอบ อยู่ที่ระดับประมาณ 1,265 ถึง 1,300 เหรียญ แม้ว่าระหว่างวันวันนี้เนี่ยอาจจะ แกว่งตัวจำกัดอยู่ในกรอบประมาณ 1,270 ถึง 1,285 เหรียญต่อออนซ์ โดยมองในเรื่องของกลยุทธ์การลงทุนเนี่ยถ้าผ่านระดับ 19,000 บาทได้ แล้วก็ยืนเหนือบริเวณดังกล่าวในส่วนของ GFQ13 ก็ให้หาจังหวะเก็งกำไรฝั่งรองตามไปที่ระดับ 19,200 แล้วก็ 19,300 บาท ส่วน USD Future มองวันนี้แนวโน้มน่าจะผันผวน แต่ คงจะยืนเหนือระดับ 31.06 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐได้ต่อไป แม้ว่ายังคงต้องจับตาในเรื่องของ fund flow ของต่างชาติเอง โดยเมื่อวานแรงซื้อในตลาดบอนด์เนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะ ชะลอลงบางส่วน โดยแนะนำว่าสำหรับสถานะ long USDN 13 ให้ถือต่อได้ แต่ให้ป้องกันความเสี่ยงโดยตัดขาดทุนเมื่อปรับตัวลงต่ำกว่าระดับ 31 บาท ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ